อย่าให้รู้นะว่าโกหกไม่ใช่ว่าไปหาผู้หญิงคนอื่น
โอ้ยไม่มีหรอกเลิกงี่เง่าสักทีตามหึงหวงเหมือนเป็นคนบ้าเลย
ฉันว่าไอ้กันมันเถียงกับแฟนไม่จบแน่ เราไปเองดีกว่าปะ
จะไปไหนวะ ไม่รอมาเหรอ
พูดแบบเนี้ยแสดงว่ามีอะไรแน่ๆเลยใช่ไหม
โอ้ยไม่เลิกงี่เง่าเลยนะบอกว่าไม่มีก็ไม่มีดิ
ก็ตอบมาดิ
แกพาฉันมาที่นี่ทำไมวะนิว
ก็ที่นี่ไม่ใช่หรอที่เขาบอกว่ามีคนบ้าอยู่คนเดียวอ่ะ
ฮะ คนบ้า นี่แกพาฉันมาดูคนบ้าเหรอไอ้นิว
ใช่แล้วเขาบอกว่าคนบ้าที่เนี่ยสวยมากเลยนะ
จริงเหรอวะ เขาเป็นใครอ่ะ
ฉันก็ไม่รู้กล้าเข้าไปปะ โอ้ยไอ้กันตกใจหมด แล้วเลิกทะเลาะกับเมียแล้วเหรอ
ฉันไล่มันไปแล้วประสาท
ก็เลิกสักทีดีวะ บ่นไม่เห็นจะเลิกเลย
ได้ไงล่ะหน้าอย่างฉันอะจะหาแฟนที่สวยแบบนั้นได้อีกหรือเปล่าก็ไม่รู้
เฮ้ย ฉันว่าก็ไม่แน่หรอกนะฉันว่ามีคนที่สวยกว่าแฟนแกอยู่อะ เนี่ยฉันกับไอ้ฟิลกำลังจะเข้าไปดู
ใครวะ เฮ้ย นี่มันบ้านที่ตายยกครัวเมื่อปีก่อนนี่หว่า
ฮะ จริงเหรอวะ ไอ้นิว แกพาฉันมาที่นี่ทำไมวะ มันมีคนตายนะเว้ย
ก็บอกแล้วไงว่าที่นี่มีคนสวยฉันก็เลยพาแกมาดูให้เห็นกับตาเนี่ย
สวยจริงเหรอวะ รออะไรอ่ะ ไปดิ อุ้ย
ชุดสวยจัง
สวยจริงว่ะ โคตรสวยเลย
เออ สวยจริงว่ะ
สวยขนาดเนี้ยคนบ้าฉันก็เอาวะ
มาเดือ มาเดือพาใครมาเหรอ
ฉันไม่ได้พาใครมารีบเข้าบ้านไปก่อน พวกแกเป็นใครมาทำอะไรบ้านคนอื่น ออกไปเดี๋ยวนี้เลยนะ
เออพวกเราหลงทางอ่ะ ไม่เคยเข้ามาในซอยนี้ เลยเข้ามาผิด
ออกไปแล้วก็อย่ามาที่นี่อีกเพราะที่เนี่ยเป็นพื้นที่ส่วนบุคคล
เออเออไป
เฮ้ย ไอ้นิว ไป
ขอบคุณ ขอบคุณ
อ้าว นี่พ่อหนุ่มที่ชอบมากินข้าวร้านป้านี่
ป้ารู้จักกับผู้หญิงคนนั้นเหรอครับ
พึ่งน่ะเหรอ รู้จักสิ มีอะไรหรือเปล่า
เขาชื่อพึ่งเหรอครับ แล้วอยู่บ้านนี้คนเดียวเหรอ
อืม
พ่อพาจ้าลูกค้าเต็มร้านเลย
อ๋อเหรอ ไว้ค่อยคุยกันนะ
แล้วนี่แกเป็นใคร มาที่นี่ทำไมอีก
ใคร
เฮ้ยออกไปได้แล้ว
ผมไม่ได้มาทำอะไรครับ ผมแค่อยากรู้ว่าเขาเป็นใครอ่ะ
แล้วแกจะมาอยากรู้เรื่องคนอื่นทำไม ไปสักที ไม่งั้นนะ ฉันแจ้งตำรวจจับแน่
ครับ ไปแล้วครับ
อย่าไปโบกมือให้มันสิ ทีหลังก็อย่าไว้ใจคนแปลกหน้านะ
เหรอ
พึ่ง ฉันดูแลแกไม่ได้ตลอดหรอกนะ แกก็ต้องรู้จักดูแลตัวเองด้วย
ดูแลตัวเองเหรอ อ๋อ ได้ได้ได้ กินข้าวให้หมดนะ
ฉันเองก็รู้นะว่าแกเป็นแบบเนี้ย แต่ก็หวังให้เข้าใจอะไรได้บ้าง
กินข้าวไป กินข้าวในบ้าน
ไปไป
โว้ย จะโทรเช็คแล้วหนา บอกว่าอยู่กับเพื่อนก็อยู่กับเพื่อนดิ เออ แค่เนี้ย
หมวยงี่เง่าอีกแล้วเหรอวะ
เออ ฉันขี้เกียจคุยแล้วว่ะ แล้วแกทำอะไรเนี่ยนิว
ก็ฉันไปหาข่าวมา บ้านนั้นไม่ได้ตายยกบ้าน เหลือลูกสาวอยู่คนนึง
แกพูดเรื่องอะไรวะ บ้านไหน
ก็บ้านของเพื่อนคนที่สวยๆนั่นไงเขารอดจากอุบัติเหตุแค่คนเดียว
นี่แกพูดเรื่องอะไรแล้วหมายถึงใครวะ บอกให้ฉันกับไอ้ฟิวเข้าใจหน่อยดินิว
ก็คนบ้าที่บ้านหลังนั้นไงเขาชื่อพึ่งที่ใส่ชุดสีแดงอ่ะ
นี่แกสนใจเขาถึงก็หาประวัติได้เหรอวะ แถมรู้ชื่อด้วย
ก็ฉันไปถามป้าร้านข้าวมา
แล้วนี่แกไปบ้านหลังนั้นมาอีกแล้วเหรอ อย่าบอกนะว่าไปหาคนชื่อพึ่งอ่ะ
เปล่า ฉันก็แค่ผ่านไปเฉยๆเห็นแกบอกว่าตายยกบ้านอ่ะ ฉันก็เลยไปดูว่าเป็นยังไงกันแน่
สรุปคือลูกสาวที่รอด แต่คนอื่นตายหมด
เออ ฉันก็รู้ข่าวประมาณนี้แหละ
งั้นแสดงว่าคนนั้นก็อยู่บ้านคนเดียวสินะ ไอ้นิว งั้นเราไปหาเขาหน่อยไหม ผู้หญิงแบบนั้นอ่ะ ฉันอยากรู้ว่าเขาเป็นบ้าได้ยังไง
ไม่เอา อย่าไปยุ่งกับเขาเลย
เออเออ ไม่ไปก็ไม่ไป
เดี๋ยวฉันรีบมานะ
รีบมา
อยู่แต่ในบ้านนะ
ฮะ ล็อกประตู อยู่คนเดียวต้องล็อกประตู พ่อไม่อยู่ พ่อไปกับแม่ แล้วก็ไปกับตีด้วย โอ๊ย เจ็บ
ฟิล ปิดประตู คุยกันหน่อยสิ แต่งตัวสวยนะเรา
ใช่ใช่ สวย สวย
เฮ้ย พวกแกมาทำอะไรที่นี่เนี่ย
ไอ้นิว ไหนว่าจะไม่มาที่นี่ไง แล้วเข้ามาตั้งแต่ตอนไหนเนี่ย
ฉันเข้ามาจากข้างหลังอ่ะ แล้วพวกแกอะ
ที่แท้ไม่อยากมากับเราจะมาจัดคนเดียวอะเด้
เฮ้ย พูดอะไรอย่างนั้นวะ แล้วพวกแกมาทำอะไรที่นี่
ฉันก็แวะเข้ามาเฉยๆ แล้วแกเข้ามาก่อนฉันอีก จะมาทำอะไร
ก็ฉันรู้ว่าพวกแกจะมาไง ฉันก็เลยมาก่อน ไหนๆก็มาแล้ว ไปกันเถอะ
มาทำไมอ่ะ เป็นใครกันเหรอ
อะไร ฉันเพิ่งจะมาเอง แกจะรีบไปไหน
ฉันได้แผ่นเกมมาใหม่อ่ะ มาตามพวกแกไปเล่นนี่แหละ ไปกันไหม
เฮ้ยได้เกมมาใหม่เหรอ ไปดิไปดิ
แต่ฉันลืมรองเท้าไว้หลังบ้านอ่ะ พวกแกออกไปก่อนเลย เดี๋ยวฉันไปเอาก่อน ไป
พ่อ พ่อ แล้วแม่กับตีล่าหายไปไหน แม่กับตีอ่ะ
ทีหลังอย่าให้ใครเข้ามาแบบนี้อีกนะ มันอันตรายรู้ไหม
อันตรายเหรอ
ใช่ อย่าให้ใครเข้ามานะ พ่อเป็นห่วง
อืมอืมได้ได้
สวยจัง
โอ้มาเดือมาแล้ว มาเดือมาเดือ พ่อ พ่อมา
พ่อที่ไหนอ่ะ อุ้ยมากินข้าวดีกว่ามาเร็วไป
แต่มีพ่อนะ
กินข้าวก่อน
ไงจ๊ะคนสวย
อืม ใครอะ
อ้าวก็คนหล่อไงจ๊ะ
น่ากลัว ไม่เห็นหล่อเลย
ใส่แต่ชุดเดิมอาบน้ำบ้างหรือเปล่าเนี่ย ไหนดูสิหอมไหม
หืมมายุ่งกับแฟนฉันทำไมยะคิดจะแย่งแฟนฉันเหรอ หืม
เฮ้ย จะทำอะไรอ่ะ
คนนี้ห่วงผัว
ไอ้กันแกไม่ยุ่งอะไรกับพึ่งวะหมวยก็อีกคนเขาสติไม่ดีมารังแกเขาทำไม
อ๋อ นี่มันเป็นบ้าเหรอ
แกสิบ้า
คนบ้าอะไรมาอ่อยแฟนชาวบ้าน
ไอ้กันดูแลแฟนแกหน่อยดิหาเรื่องคนบ้าเดี๋ยวก็บ้าไปอีกคนหรอก
แกสิบ้าปกป้องคนบ้าแบบเนี้ยชอบมันเหรอ
ชอบเหรอ
ฉันก็แค่สงสารเขาอะพวกแกไม่ต้องมายุ่งกับเขาอีกเลยนะ
เออไปก็ได้ ไปหมวย
เจ็บตรงไหนไหม กินนะอ่ะอ้าม
ไง
แล้วต่อไปอย่าไปวิ่งเล่นไกลบ้านนะมันอันตรายรู้ไหม
ไม่ไปไม่ไป แต่ต้องป้อนข้าวให้นะ
ผมอยากดูแลคุณจัง คนอะไรสวยเป็นบ้าเลย อุ้ย ผมไม่ได้ทำอะไรไม่ดีนะครับ
ฉันเห็นหมดแล้วล่ะ ถ้าแกจะทำอ่ะ คงทำไปตั้งนานละ ถึงฉันจะเป็นเพื่อนพึ่งอะนะ ฉันก็มาดูแลพึ่งไม่ได้ตลอดหรอก ตั้งแต่พึ่งเสียครอบครัวไป ก็เลยเป็นแบบนี้เลย แต่ก็ไม่ได้บ้าถึงขั้นเสียสติขนาดนั้น ยังจำฉันได้ จำคนรู้จักได้
แล้วเรื่องการรักษาหมอเขาว่าไงบ้างครับ
มันก็รักษาให้หายได้ แต่ก็ไม่มีใครพาไปอ่ะ ฉันเองก็ไม่ว่าง ต้องทำงาน เต็มที่ก็ได้แค่เอาน้ำเอาข้าวมาให้แค่นั้นเอง ไม่ได้คิดไม่ดีกับพึ่งใช่ไหม ชอบพึ่งจริงๆหรอ พึ่งเป็นแบบเนี้ย รับได้ไหม
ช่วงนี้นิวหายไปเลยว่ะไม่มาอยู่กับเราเลย
นั่นดิ ชวนไปไหนก็ไม่ไป แต่ช่างมันเถอะ ฉันขี้เกียจตาม
เออวันเนี้ยฉันเห็นคนที่ดูแลพึ่งอ่ะมันไม่อยู่ เหมือนจะเข้าไปในเมืองว่ะ
จริงเหรอวะ อย่างนี้พึ่งคนสวยก็ต้องอยู่บ้านคนเดียวนะสิ
อ้าว ไม่เห็นมีใครเลย อ้าว ขออีกแล้ว ใครเนี่ย
จ๊ะเอ๋ อย่าเสียงดัง เงียบ บอกให้เงียบ
เฮ้ย เสียงพึ่งนี่
เงียบ บอกให้เงียบ บอกให้เงียบ
เฮ้ย
ไอ้นิว แกทำอะไรอ่ะ ฉันเพื่อนเลยนะ
ไหนว่ามันบ้าไง นี่นัดผู้ชายมาเต็มบ้าน บ้าผู้ชายอะสิ แล้วยังเอาแฟนฉันมาอีกนะ หยุด ไม่ต้องร้อง
ไอ้กัน แกคิดจะทำอะไรวะ เขาเป็นแบบเนี้ย มึงยังจะทำเขาลงอีกเหรอ มึงก็อีกคนในฟิล
เฮ้ยฉันไม่เกี่ยวนะก็ก็ไอ้การน่ะมันบอกว่าเขาสวยจนทนไม่ไหว
ฉันไม่ได้คิดจะทำอะไรนะเว้ย ฉันก็แค่อยากคุยด้วยอ่ะ
เขาเป็นแบบเนี้ย แกยังคิดไม่ดีกับเขาอีกเหรอ หมวยก็อีกคนแทนที่จะตักเตือนแฟน แต่มาโทษพึ่งที่ไม่รู้เรื่องได้ไง ไอ้ฟิลก็ด้วยทำไมไม่ห้ามวะ เป็นบ้ากันไปหมดแล้วเหรอวะ
แกนั่นแหละนิว ชอบคนบ้าเหรอ อยากมีเมียเป็นคนบ้าใช่ปะ
เออ กูรักเขา กูอยากปกป้องเขา มึงได้ยินไหม
ครับ
จะว่าฉันบ้าก็ได้นะ แต่ฉันรักเขาด้วยใจบริสุทธิ์ เขาน่าสงสารนะเว้ย เขาเสียครอบครัว แถมยังเสียสติ แกยังจะซ้ำเติมเขาได้ลงอีกเหรอ ฮะ ไอ้ฟิว ไอ้กัน ฉันเป็นเพื่อนของพวกแกมานาน ฉันรู้ว่าเราเป็นเด็กเกเร แต่เราไม่คิดจะทำร้ายผู้หญิง แกมองเขาสิ แกไม่สงสารเขาเหรอวะ
พ่อช่วยด้วย ช่วยด้วย
ไม่เป็นไรแล้วนะ ไม่มีอะไรแล้ว
พึ่งได้รับการรักษาแล้ว เดี๋ยวก็คงจะกลับมาปกติแล้วแหละ
แต่ก็มีแอบผวานะครับ คงจะช็อกเรื่องที่เคยสูญเสีย เหมือนจะรับตรงนั้นไม่ได้
ขอบใจมากนะนิว ที่ดูแลพึ่งดีขนาดเนี้ย
ผมก็หวังให้พึ่งเป็นปกติเร็วๆนี้แหละครับ
หิวแล้ว
ครับ เดี๋ยวเอาข้าวให้กินนะ
หมวยฝากเสื้อผ้ามาให้ เผื่อพึ่งอยากเปลี่ยนชุด ฉันอยากจะขอโทษ ตอนนั้นอ่ะฉันแค่คึกคะนอง ฉันรู้แล้วนะว่าพึ่งเจออะไรมาบ้าง ฉันขอโทษจริงๆนะ ขอโทษนะพึ่ง
ขอบใจนะเว้ยกัน
สวยมากเลยพึ่ง ชอบไหม นี่
ไม่ชอบ พึ่งชอบสีแดง
คนนี้หมวยนะ ชอบแต่งตัวเหมือนพึ่งเลย
หมวย ฟิล กัน จำได้แล้ว
พึ่งยังมีอาการผวาอยู่ไหม
ก็ยังมีอยู่ครับ แต่เหมือนว่าดีขึ้นแล้ว
ก็นี่แหละ เพิ่งเจอเหตุการณ์ครั้งนั้น ก็เลยทำให้เสียสติไปเลย แต่โชคดีนะ ดีขึ้นแล้วอะ
ดูสิ สวยนะเนี่ย
ตอนนี้ผมดูแลอย่างดีครับ เพื่อนผมก็ดีกับพึ่งเหมือนกัน
ขอบคุณนะ